สรรพคุณ สูดดมบรร คิชกูฏบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอกนวดคลายกล้าม น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพร พระพุทธบาทสมุน
เขา
ถึงความกตัญญูกตเวทิตา เพื่อจะยกย่องเกียรติของหลวงพ่อท่าน ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคม
สี่วัน นี้ก็คือเป็นลักษณะรูปเหรียญหลวงปู่สวง ทุกเหรียญ ก็จะมี จีวรหลวงปู่ ติด อยู่ด้านหลังเหรียญด้วย ครบรอบ สิบหก ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาด้วย มวลสารที่ดีมาก และก็จำนวนจำกัด หลวงปู่สวง ปี ห้าพัน แปดร้อยสี่ สำหรับมวลสารที่ นำมาสร้าง หนึ่ง พญาเหล็กเพชรดำ พญาเหล็กเพชรดำนี้เป็นธาตุ ของความเข้มแข็ง ที่ สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้
แหวนนพเก้า เสริมบารมี โชคลาภการงาน เพชรพญานาค แก้ปีชง โชควาสนา ยันต์มหาเศรษฐี นาคานาคี เรียกทรัพย์ร่ำรวยเงินทอง คุ้มครองปลอดภัย ทั้งหมดนี้ปลุกเสก ณ วัดป่าคำชะโนด สิริสุทโธ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ติดต่อเช่าบูชาได้